สวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox ทุกท่านกันด้วยนะครับในวันนี้ทาง Creature of Sonaria เขาได้มีการอัปเดตใหม่นะซึ่งในการอัปเดตครั้งนี้นะครับมี Creature ตัวใหม่เพิ่มเข้ามาในเกมถึง สอง ตัวด้วยกันนะครับเพื่อนๆซึ่งเดี๋ยวในคลิปนี้เราจะมารีวิวเจ้า Creature ตัวใหม่กันนะครับเพื่อนๆว่าเจ้า Creature ตัวใหม่ตัวนี้นะครับจะมีรายละเอียดเป็นอย่างไรบ้างมีวิธีการในการได้รับแบบไหนนะครับเพื่อนๆแต่ก่อนไปรับชมคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นการสนับสนุนผมด้วยนั่นเองนะครับเพื่อนๆโอเคแล้วเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเรานะไปดูรายละเอียดของเจ้า Creature ตัวใหม่กันเลยดีกว่าครับในวันนี้ทางเกม Creature of Sonaria ก็ได้มีการอัปเดตใหม่ประจำสัปดาห์นะครับเพื่อนๆซึ่งต้องบอกไว้ก่อนว่าในการอัปเดตครั้งนี้นะมี Creature ตัวใหม่นะอัปเดตเข้ามา สอง ตัวเลยนะครับเพื่อนๆซึ่งถ้าจะรีวิวทีเดียว สอง ตัวเลยเนี่ยผมว่าคลิปมันจะยาวเกินไปไหมงั้นเดี๋ยวเรานะครับจะแบ่งเป็นคลิปนี้นะครับหนึ่งตัวแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าอีกหนึ่งตัวแล้วกันนะครับเพื่อนๆรีวิวทีละตัวจะได้รายละเอียดข้อมูลกันแบบครบๆนั่นเองนะครับเพื่อนๆแล้วก็จะได้ไม่งงด้วยนะอ่ะซึ่งในคลิปนี้นะครับผมคิดว่าเราควรจะมารีวิวเจ้า Aesthyrion กันก่อนละกันนะครับเพื่อนๆผมว่าเจ้า Aesthyrion เนี่ยนะครับเป็น creature ของกิจกรรม Winter Event หรือว่ากิจกรรมคริสต์มาสในเกม Creature of Sonaria นั่นเอง ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวเสริมนะที่อัปเดตเข้ามาในรูปแบบของ Robux Creature ซึ่งเดี๋ยวเราไปรีวิวกันตอนหลังละกันนะครับเพื่อนๆสำหรับเจ้า Creature ตัวนี้นะอ่ะเดี๋ยวในคลิปนี้เรามาพูดถึงเจ้า Aesthyrion หรือว่า Aesthyrion ก่อนละกัน อันนี้ชื่อแล้วแต่คนจะเรียกเลยละกันนะแต่ผมขอเรียกว่า Aesthyrion ละกันรู้สึกว่ามันเท่ดีนะครับเพื่อนๆซึ่งเจ้า Aesthyrion เนี่ยได้อัปเดตเข้ามาในกิจกรรม Winter Event ประจำปี สองพันยี่สิบห้า นะครับประจำ week ที่ สอง นั่นเองซึ่งวิธีการในการได้รับเจ้า Aesthyrion เนี่ยเราสามารถรับได้นะจากการทำภารกิจนะครับหรือว่า mission ใน Winter Event ทางด้านขวาล่างตรงนี้ครับเพื่อนๆหรือว่ากดที่ mission ตรงนี้ก็ได้นะแล้วก็กดไปที่ Event ตรงนี้ครับเพื่อนๆเราก็จะเจอกับภารกิจ Celestial Ascension นะครับซึ่งจะมีของรางวัลเนี่ยเป็นเจ้า Aesthyrion นั่นเอง ซึ่งในภารกิจ Celestial Ascension เนี่ยเพื่อนๆจะมีเงื่อนไขทั้งหมดเนี่ยสี่เงื่อนไขให้เราต้องทำเพื่อรับเจ้า Aesthyrion นะครับโดยเงื่อนไขแรกเนี่ยให้เรานะครับใช้ Creature Tier สี่ประเภท Flyer นะครับหรือว่าประเภทสัตว์ปีกเข้าไปเล่นในเกมนะครับเพื่อนๆแล้วก็มีค่าอายุให้ครบทั้งหมด สองร้อย แต้มหรือว่าเป็นแบบ Max Elder เลยนะครับเพื่อนๆซึ่งในเงื่อนไขนี้เนี่ยเราห้ามใช้โทเค็นเร่งโตโดยเด็ดขาดเลยนะครับซึ่งให้เราเนี่ยใช้ทำทั้งหมดเนี่ยสองตัวด้วยกันนะครับเพื่อนๆซึ่งวิธีการในการดูว่า Creature ตัวไหนเป็น Creature Tier สี่แล้วก็อยู่ในระดับ Flyer บ้างเนี่ยนะครับเราสามารถกดไปที่ All Creature ทางด้านล่างตรงนี้นะแล้วให้เรานะครับกดไปที่ Sky ตรงนี้ครับเพื่อนๆอ่านะครับก็จะรวม Creature ประเภท Flyer เอาไว้ในนี้ทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งก็ให้เราเนี่ยเลือก Creature นะครับที่มันเขียนว่า large วงเล็บสี่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็จะเป็น Creature ที่อยู่ใน tier สี่นั่นเอง ถ้าต่ำกว่า tier สี่เนี่ยนะครับจะไม่สามารถใช้ได้นะครับเพื่อนๆประมาณนี้ละกันนะฮะภารกิจที่สองนะให้เราเนี่ยทำการต่อสู้กับบอส Yeti King นะครับเพื่อนๆทั้งหมด สอง ครั้งด้วยกันซึ่งเราต้องเอาชนะให้ได้นะครับซึ่งบอส Yeti King เนี่ยก็จะอยู่ตรงใจกลาง map เลยเราสามารถไปเข้าประตูนะครับเพื่อเข้าไปต่อสู้กับบอสเยติได้เลยนะครับเพื่อนๆอันนี้ไม่ยากนะฮะสามารถที่จะไปทำได้เลยนะครับแล้วก็ภารกิจที่สามนะให้เราเนี่ยใช้ creature tier สาม หรือว่าสูงกว่านะครับเพื่อนๆประเภท Flyer นะครับสร้างรังขึ้นมานะครับแล้วก็เชิญผู้เล่นคนอื่นนะเข้ามาเป็นไข่ของเรานั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งวิธีการดูว่า creature ตัวไหนเป็น tier สามขึ้นไปเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถทำแบบเมื่อกี้ได้เลยนะครับเพื่อนๆและที่สำคัญก็คือให้เลือกเป็นเพศเมียนะครับแล้วก็เข้าไปเล่นให้โตเต็มวัยนะแล้วก็สร้างรังขึ้นมาแล้วก็เชิญผู้เล่นคนอื่นเนี่ยเข้าไปเป็นลูกของเรานั่นเองนะครับทั้งหมด สิบห้า ครั้งด้วยกัน ซึ่งถ้าใครมีเพื่อนเนี่ยภารกิจนี้ก็จะค่อนข้างง่ายนะส่วนใครที่ไม่มีเพื่อนเล่นคนเดียวเนี่ยก็อาจจะยากสักนิดหนึ่งนั่นเองนะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาไม่ค่อยกดรับคำเชิญกันนั่นเองนะฮะแล้วก็ถัดมานะครับเพื่อนๆให้เราเนี่ยใช้ creature ประเภท Winter Special Creature นะครับเพื่อนๆเข้าไปเล่นในเกมนั้นแล้วก็ทำให้ติดการกลายพันธุ์หนึ่งครั้งนะครับเพื่อนๆซึ่งภารกิจนี้เนี่ยเราห้ามใช้ Glimmer Token โดยเด็ดขาดเลยนะให้มันแบบเกิดการกลายพันธุ์โดยธรรมชาตินะแต่ว่าสามารถใช้ plushie ในการเพิ่ม buff หรือว่าเพิ่ม boost หรือว่าเพิ่มโอกาสในการทำให้ creature ของเราเนี่ยเกิดการกลายพันธุ์ได้นะครับซึ่ง creature ที่สามารถเพิ่ม buff ในการเกิดการกลายพันธุ์ได้เนี่ยก็มีหลากหลายตัวมากๆเลยนะสามารถเลือกใช้ได้เลยนะครับซึ่งวิธีการดูนะว่า creature ตัวไหนเป็น creature ประเภท Winter Special เนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับกดเข้าไปที่ All Creature นะครับเพื่อนๆซึ่งในครั้งนี้เนี่ยให้เรากดไปที่ All Creature ตรงนี้ได้เลยครับเพื่อนๆซึ่งวิธีการดูว่า creature ตัวไหนนะเป็น creature ประเภท Winter Special นะครับก็ลองคลิกดูนะครับอ่าถ้าเป็น creature ประเภท Winter Special เนี่ยมันจะมีขึ้นมาแบบนี้นะครับเพื่อนๆดูทางด้านล่างนะอ่าอย่างถ้าแบบนี้เนี่ยคือไม่ใช่นะครับเพื่อนๆก็อ่าส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นพวกตัวน้ำแข็งนะอ่าถ้าใครรู้ก็น่าจะง่ายเลยนะครับเพื่อนๆอย่างเช่นพวก Boreal อะไรพวกนี้เนี่ยอ่าเดี๋ยวผม search ให้ดูสักครู่นะครับ Boreal อ่านี่นะเห็นไหมว่ามันจะเขียนว่า Winter Special ก็ถ้า Creature ตัวไหนที่มีเขียนด้านล่างว่า Winter Special แบบนี้เนี่ยก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับเพื่อนๆในการทำภารกิจสุดท้ายนี้นะครับเพื่อนๆก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับวิธีการนะในการได้รับเจ้า Aesthyrion นะครับเพื่อนๆซึ่งต้องบอกว่ามันค่อนข้างยุ่งยากสักนิดหนึ่งนะแล้วก็ค่อนข้างใช้เวลาเลยทีเดียว ดังนั้นเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่ไม่มีเวลามาทำนะครับหรือว่าขี้เกียจมานั่งทำภารกิจเองเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถไปสั่งซื้อเจ้า Aesthyrion ได้ที่เพจ Pxlz Dragon Shop X กันได้นะครับตอนนี้ทางเราเนี่ยมีเจ้า Aesthyrion พร้อมจำหน่ายเรียบร้อยแล้วสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจหรือว่าอยากได้เจ้า Aesthyrion ไปครอบครองนะครับก็สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้หรือว่าเข้าไปดูที่หน้าเพจได้เลยนะครับเพื่อนๆก็สามารถแชทกับแอดมินได้ทันทีเลยนะครับประมาณนี้แล้วกันนะยังไงฝากกันเอาไว้ด้วยนะครับอ่ะเราไปดูกันที่ค่า stat ของเจ้า Aesthyrion กันบ้างดีกว่า ซึ่งเจ้า Aesthyrion นะครับจะมีค่า เอช พี หรือว่าเลือดนะอยู่ที่ สองพันแปดร้อย แต้ม damage ในการโจมตีนะครับอยู่ที่ สองร้อยสามสิบ ค่า stamina เนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบระยะเวลาในการเจริญเติบโตจากร่าง baby สู่ร่าง elder นะอยู่ที่ สี่สิบห้า นาที น้ำหนักตัวนะครับอยู่ที่ สองพันสองร้อยห้าสิบ ปอนด์นะครับ speed ในการเดินเนี่ยอยู่ที่ สามสิบห้า ในการวิ่งนะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบ แล้วก็ในการบินอยู่ที่ สี่สิบ นะครับเพื่อนๆซึ่งเจ้า Aesthyrion เนี่ยจัดได้ว่าเป็น creature ประเภท flyer นะครับสาย carnivore หรือว่ากินเนื้อ แล้วก็จัดได้ว่าเป็น creature ที่อยู่ในระดับ large หรือว่า tier สี่นั่นเองนะฮะส่วนประวัติความเป็นมาหรือว่า description ของเจ้า Aesthyrion นะเขาบอกว่า Aesthyrion เนี่ยเป็นผู้ปกครองแห่งโซนน้ำแข็ง ซึ่งพวกมันเนี่ยนะครับมักปกคลุมย่านฟ้าของโซนน้ำแข็งเอาไว้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็มีลักษณะที่สง่างาม โดยพวกมันเนี่ยนะครับจะมีลักษณะขนที่เป็นสีซีดนะครับแล้วก็เปล่งประกายสะท้อนกับน้ำแข็ง แล้วก็มีนิสัยที่ค่อนข้างแข็งกร้าวเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็น description หรือว่าประวัติความเป็นมาของเจ้า Aesthyrion นั่นเองส่วนความแตกต่างระหว่างเพศผู้และเพศเมียของเจ้า Aesthyrion นะครับเพื่อนๆจะมีความแตกต่างกันตรง ไม่มีเลยนะฮะเหมือนกันทั้งเพศผู้เพศเมียเลยนะครับเพื่อนๆสำหรับเจ้า Aesthyrion ตัวนี้นะครับเพื่อนๆทางด้านกายภาพเนี่ยอาจจะไม่มีความแตกต่างกันนะแต่ว่าสำหรับเพศผู้นะจะสามารถสร้างรังเพื่อกักเก็บอาหารได้ส่วนเพศเมียเนี่ยนะครับจะสามารถสร้างรังเพื่อให้กำเนิดลูกน้อยได้นั่นเองนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นความแตกต่างเล็กๆน้อยๆของ Aesthyrion ในเพศผู้และเพศเมียนั่นเองนะครับเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวเรานะนำเจ้า Aesthyrion เข้าไปเล่นในเกมกันเลยดีกว่านะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาดู gameplay แล้วก็ความสามารถต่างๆของเจ้า Aesthyrion กันนะครับเพื่อนๆว่าจะแข็งแกร่งแล้วก็น่าสนใจแค่ไหนนะครับและตอนนี้เราก็ได้เข้ามาอยู่ในเกมกับเจ้า Aesthyrion ในร่างวัยเด็กเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆซึ่งเจ้า Aesthyrion ในร่างวัยเด็กนี้นะครับจะมีค่า เอช พี ที่ค่อนข้างน้อยเลยทีเดียวนะอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ แต้มเท่านั้นนะครับซึ่งเจ้า Aesthyrion ในร่างวัยเด็กนะครับเพื่อนๆก็จะเป็น creature ที่มีขนาดตัวค่อนข้างเล็กเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆถึงแม้ว่าจะเป็น creature tier สี่หรือว่าอยู่ในระดับ large นะครับแต่ว่าในร่างวัยเด็กเนี่ยขนาดตัวค่อนข้างเล็กเลยทีเดียวซึ่งในความตัวเล็กนี้นะครับจะมีข้อดีก็คือทำให้เจ้า Aesthyrion นะสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างคล่องแคล่วแล้วก็รวดเร็วมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการวิ่งนะครับการเดินหรือว่าการบินนะเจ้า Aesthyrion เนี่ยถือว่าเป็น creature ที่มีความเร็วในการเคลื่อนที่ที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยทีเดียวแต่ว่าจะมีค่า เอช พี ที่ค่อนข้างน้อยไปสักนิดหนึ่งนะครับทำให้เจ้า Aesthyrion ในร่างวัยเด็กเนี่ยค่อนข้างที่จะบอบบางเลยทีเดียวบวกกับเจ้า Aesthyrion เนี่ยต้องบอกว่าความสามารถพื้นฐานของมันนะครับเป็น creature ที่มีความสามารถในการโจมตีที่ค่อนข้างยอดเยี่ยมนะแต่ว่าจะมีปัญหาในการป้องกันตัวเองเล็กน้อยนะครับเพราะว่าเจ้า Aesthyrion เนี่ยมันจะเน้นความสามารถไปที่การโจมตีเป็นหลักเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆดังนั้นทำให้เจ้า Aesthyrion ในร่างวัยเด็กเนี่ยจัดได้ว่าเป็น creature ที่ค่อนข้างบอบบางมากๆอีกตัวหนึ่งเลยนะครับเพื่อนๆแต่ว่าก็จะถูกทดแทนไปด้วยความเร็วในการเคลื่อนที่ที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะทำให้มีนักล่าน้อยตัวมากๆนะที่จะสามารถตามเจ้า Aesthyrion ได้ทันนะครับและอีกทั้งเจ้า Aesthyrion นะครับยังเป็น creature ที่ค่อนข้างมีความหลากหลายทางด้านการเคลื่อนที่นะเพราะว่ามันเนี่ยมีความสามารถในการไต่กำแพงอย่างความสามารถ Climber อีกด้วยนะเพื่อนๆทำให้เจ้า Aesthyrion เนี่ยสามารถที่จะบินอยู่บนท้องฟ้าได้แทบจะตลอดเวลาไม่จำเป็นที่จะต้องลงพื้นเลยนะเพราะว่าเวลาที่เจ้า Aesthyrion บินอยู่เนี่ยนะครับมันใช้ stamina ค่อนข้างน้อยอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีความเร็วในการบินเนี่ยที่สูงมากๆเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆซึ่งเวลาที่ stamina ของเจ้า Aesthyrion หมดลงเนี่ยมันก็สามารถที่จะไปเกาะกำแพงตามจุดต่างๆเพื่อฟื้นฟูค่า stamina ของตัวเองได้นะครับเพื่อนๆซึ่งแน่นอนว่าเวลาที่เราเกาะกำแพงอยู่เนี่ยมันก็ไม่ค่อยจะมีนักล่าตัวไหนนะครับเพื่อนๆที่จะมาโจมตีเราได้นั่นเองนะครับเพื่อนๆทำให้เจ้า Aesthyrion เนี่ยสามารถฟื้นฟูค่า stamina ในขณะที่เกาะกำแพงได้แบบสบายมากๆเลยนะครับเพื่อนๆซึ่งพอค่า stamina เต็มอีกครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยเจ้า Aesthyrion ก็สามารถบินต่อไปได้อย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวทำให้มันนะไม่จำเป็นที่จะต้องลงพื้นเพื่อเสี่ยงอันตรายใดๆเลยนะครับเพื่อนๆดังนั้นนะเจ้า Aesthyrion ในร่างวัยเด็กเนี่ยผมมองว่าถึงแม้ว่ามันจะบอบบางนะครับเพื่อนๆแต่ว่าก็สามารถเล่นได้ค่อนข้างง่ายและก็สบายมากๆเลยซึ่งอาหารหลักๆของเจ้า Aesthyrion นะครับก็จะเป็นเนื้อตามธรรมชาติหรือว่าเนื้อที่แบบว่านักล่าตัวอื่นๆทิ้งเอาไว้นะครับหรือว่าใครที่แบบว่าหาเนื้อไม่ได้จริงๆเนี่ยเราก็สามารถจับ เอ็น พี ซี ต่างๆเพื่อกินเป็นอาหารได้ ยิ่งในช่วงนี้นะครับ เอ็น พี ซี ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะเพราะว่ามีเจ้าเกคิฟอสอัปเดตเพิ่มเข้ามาด้วยซึ่งเกคิฟอสอันนี้เนี่ยเราสามารถมองเห็นมันได้จากระยะไกลนะครับเพื่อนๆแล้วก็สามารถดมกลิ่นได้จากระยะไกลอีกด้วยนะครับเพื่อนๆทำให้เราเนี่ยสามารถหาอาหารได้ค่อนข้างง่ายมากๆเลยทีเดียวนะเพื่อนๆทำให้เจ้า Aesthyrion ในร่างวัยเด็กในช่วงนี้เนี่ยจะเล่นง่ายเป็นพิเศษกันเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆประมาณนี้ละกันนะซึ่งจากที่ผมได้ลองเล่นมาก็ถือว่าเป็น creature ที่เล่นง่ายมากๆเลยนะครับสำหรับในร่างวัยเด็กนี้ก็แทบจะไม่มีปัญหาอะไรเลยแต่ต้องระวังอย่างเดียวก็คืออย่าโดนนักล่าที่มีขนาดใหญ่กว่าเราเนี่ยโจมตีเข้ามานะครับเพราะว่าเราค่อนข้างบอบบางถ้าแบบเผลอโดนโจมตีไปทีเดียวเนี่ยเราอาจจะแบบวูบหรือว่าหายไปเลยก็ได้นะครับเพื่อนๆเพราะว่ามันค่อนข้างบอบบางจริงๆนะครับเพื่อนๆประมาณนี้อันนี้ก็เป็นจุดที่คนเล่น Aesthyrion ในร่างวัยเด็กเนี่ยจะต้องระวังไว้นิดหนึ่งนั่นเองนะครับเพื่อนๆประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรานะไปดูเจ้า Aesthyrion ในร่างตัวเต็มวัยกันบ้างดีกว่าว่ามันจะน่าสนใจแล้วก็เท่ขึ้นแค่ไหนและที่สำคัญนะครับมีความสามารถอะไรกันบ้างนะครับเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ และนี่ก็คือเจ้า Aesthyrion ในร่างโตเต็มวัยนะครับเพื่อนๆแหมเกาะกำแพงสักเท่เลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆซึ่งเจ้า Aesthyrion ในร่างโตเต็มวัยนี้นะครับก็จะมีขนาดตัวที่ผมมองว่าใหญ่กว่าในร่างวัยเด็กเยอะมากๆเลยถึงแม้ว่าในร่างโตเต็มวัยนี้นะครับมันจะเป็น creature ที่หลายๆคนมองว่าขนาดตัวไม่ได้ใหญ่มากนะแต่ว่าถ้าเทียบกับในร่างวัยเด็กเนี่ยมันตัวนิดเดียวเองนะครับเพื่อนๆตอนเด็กเนี่ยแต่ว่าพอโตมาเนี่ยก็ถือว่าใหญ่ขึ้นมาเยอะมากๆแล้วนะครับซึ่ง Aesthyrion ในร่างโตเต็มวัยนี้นะครับก็จะมีค่า เอช พี อยู่ที่ สองพันแปดร้อย แต้มกันเลยทีเดียวก็ถือว่าอยู่ในระดับปานกลางแล้วกันแต่ว่ามันก็ถือว่าค่อนข้างน้อยนะถ้าเทียบกับ Creature Tier สี่นะแต่ต้องเข้าใจนะครับว่าเจ้า Aesthyrion เนี่ยมันเป็น Creature ที่เน้น movement นะครับเน้นความเร็วเป็นหลักนั่นเองนะครับเพื่อนๆดังนั้นเนี่ยทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาก็เลยพยายามทำให้เจ้า Aesthyrion เนี่ยมันเป็น Creature ที่แบบดู clean ที่สุดก็คือแบบว่ามีขนาดตัวที่ไม่ใหญ่มากนะครับน้ำหนักตัวที่ไม่ได้เยอะมากแล้วก็ค่า เอช พี ที่ไม่ได้เยอะมากถ้าเทียบกับ Creature Tier สี่ตัวอื่นนะแต่ว่าถ้าเทียบทางด้านความเร็วเนี่ยเจ้า Aesthyrion เนี่ยถือว่าเป็น creature ที่เคลื่อนที่ได้เร็วมากๆเป็นอันดับต้นๆของ creature ประเภท tier สี่อีกตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับซึ่ง Aesthyrion ในร่างตัวเต็มวัยนี้นะถึงแม้ว่าขนาดตัวจะใหญ่โตขึ้นเยอะมากๆนะครับเพื่อนๆแต่ความเร็วในการเคลื่อนที่เนี่ยก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆอันเนื่องมาจากน้ำหนักตัวที่ไม่ได้เยอะมากของมันนะครับและก็ขนาดตัวที่ไม่ได้ใหญ่โตมากนั่นเองก็ทำให้เจ้า Aesthyrion เนี่ยสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างคล่องแคล่วกันเลยทีเดียวนะครับและนอกเหนือจากขนาดตัวแล้วก็ค่า เอช พี ที่เพิ่มขึ้นนะครับเพื่อนๆ damage ของเจ้า Aesthyrion ในร่างตัวเต็มวัยนี้เนี่ยก็จะมี damage เต็มๆเลยนะอยู่ที่ สองร้อยสามสิบ แต้มกันเลยทีเดียวซึ่งถ้าหากว่าเจ้า Aesthyrion เนี่ยโจมตีใส่ creature ที่มีขนาดตัวเล็กกว่าหรือว่าน้ำหนักตัวที่น้อยกว่านะเจ้า Aesthyrion เนี่ยจะสามารถสร้างความเสียหายจากการกัดหนึ่งครั้งได้ถึง สี่ร้อยหกสิบ damage ต่อการกัดหนึ่งครั้งเลยนะครับและยังไม่พอนะเจ้า Aesthyrion เนี่ยยังมีความสามารถต่างๆที่สามารถเพิ่ม damage ให้กับตัวเองได้อย่างมหาศาลกันเลยทีเดียวอีกด้วยนะครับเพื่อนๆซึ่งจะมีความสามารถอะไรกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับเริ่มจากความสามารถประเภท Passive Effect หรือว่าความสามารถติดตัวของเจ้า Aesthyrion กันก่อนละกันนะครับโดยความสามารถแรกคือความสามารถ Block Poison หรือว่าต้านทานสถานะติดพิษนะครับอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ความสามารถ Climber หรือว่าความสามารถในการไต่กำแพงนะอันนี้ก็เราพูดไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะว่าความสามารถนี้เนี่ยเวลาที่เราบินไปชนกับกำแพงหรือว่าเดินไปชนกับกำแพงเนี่ยเจ้า Aesthyrion จะสามารถไต่กำแพงไปได้เลยนะครับเพื่อนๆก็ถือว่าเป็นความสามารถที่ดีเยี่ยมมากๆเพราะว่าเวลาที่เราบินอยู่แล้วเราเกิดแบบค่า stamina หมดเนี่ยเราก็สามารถไปเกาะกำแพงเพื่อฟื้นฟูค่า stamina ได้โดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องลงพื้นกันเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆถือว่าดีมากๆเลยความสามารถนี้นะฮะต่อไปเป็นความสามารถ Frosty หรือว่าความสามารถในการอาศัยอยู่ในช่วงฤดู Winter แล้วก็ฤดู Famine นะครับซึ่งฤดู Winter แล้วก็ฤดู Famine นะเจ้า Aesthyrion เนี่ยจะได้รับ buff นะครับในการฟื้นฟูค่า stamina ที่รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับและค่าความหิวแล้วก็ความกระหายน้ำของเจ้า Aesthyrion เนี่ยก็จะลดลงช้าลงด้วยนะครับเพื่อนๆและถัดไปนะครับคือความสามารถ Bleed Attack อยู่ที่ สอง แต้มนะครับแล้วก็ความสามารถ Defensive Frostbite อยู่ที่ สอง แต้มความสามารถ Block Frostbite หรือว่าต้านทานสถานะ Frostbite อยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับความสามารถ Serrated Teeth ซึ่งความสามารถนี้เนี่ยเวลาที่เจ้า Aesthyrion กัดใส่ศัตรูเข้าไปแล้วนะครับหากว่าติดสถานะ Serrated Teeth เนี่ยศัตรูจะไม่สามารถฟื้นฟูค่าสถานะ Bleed ได้เป็นระยะเวลา สามสิบ วินาทีกันเลยทีเดียวนะครับและก็จะ reset เวลาใหม่หากโดนเจ้า Aesthyrion กัดซ้ำเข้าไปด้วยนะถัดไปเป็นความสามารถ First Strike อยู่ที่ ห้าสิบ แต้มนะครับซึ่งความสามารถนี้จะทำงานขึ้นมาเมื่อเจ้า Aesthyrion เนี่ยมีค่า เอช พี ที่น้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะได้รับ buff ในการเพิ่ม damage ของตัวเองขึ้นมาอีกด้วยนะครับเพื่อนๆส่วนความสามารถประเภท Active Ability หรือว่าความสามารถในการกดใช้เนี่ยมี สอง ความสามารถนะครับความสามารถแรกคือความสามารถ Ambush ความสามารถที่ สอง คือความสามารถ Lance Frostbite นะครับซึ่งหากว่าเราทำการกดใช้แล้วเนี่ยเจ้า Aesthyrion จะทำการปล่อยหอกน้ำแข็งออกไปทิ่มแทงศัตรูนะครับก็จะทำให้ศัตรูตัวนั้นเนี่ยโดน damage แล้วก็ติดสถานะ Frostbite แล้วก็ยังเคลื่อนที่ช้าลงอีกด้วยนะครับเพื่อนๆและนี่ก็เป็นความสามารถทั้งหมดของเจ้า Aesthyrion นะครับหรือว่าเจ้านกน้ำแข็งตัวนี้นะซึ่งต้องบอกว่าเป็น creature ที่ค่อนข้างเก่งเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆถึงแม้ว่า damage จะไม่ได้เยอะมากนะครับค่า เอช พี ก็ไม่ได้เยอะมากแต่ว่าเจ้า Aesthyrion เนี่ยโดดเด่นทางด้านความเร็วในการเคลื่อนที่นั่นเองนะครับเพื่อนๆเป็น creature ที่แบบค่อนข้างคล่องแคล่วแล้วก็พลิ้วไหวอีกหนึ่งตัวเลยใครที่แบบชอบ creature ประเภทแบบเคลื่อนที่เเร็วๆนะครับเพื่อนๆมี movement เก่งๆเนี่ยน่าจะชอบเจ้า Creature ตัวนี้อย่างแน่นอน ซึ่งต้องบอกว่าเจ้า Creature ตัวนี้นะครับเป็นคู่อริกับ Creature เพศยักษ์ใหญ่หลายๆตัวเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งมันเนี่ยสามารถบินโฉบแล้วก็โจมตีใส่นักล่าเหล่านั้นเนี่ยนะครับได้แบบสบายมากๆคล้ายๆกับพวก Creature ประเภทนกตัวอื่นนะครับเพื่อนๆที่คอยบินจิก Creature ตัวใหญ่หลายๆตัวนั่นเองนะครับเพื่อนๆประมาณนี้ใครที่แบบว่าอยากลองเล่นนะครับเพื่อนๆหรือว่าชื่นชอบ Creature ประเภทนี้ก็ลองไปเล่นกันดูได้นะครับส่วนใครที่ลองเล่นมาแล้วนะครับเพื่อนๆมีข้อคิดเห็นยังไงกับเจ้า Creature ตัวนี้ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับเพื่อนๆสำหรับในคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆสำหรับเจ้า Aesthyrion หรือว่า Aesthyrion นกน้ำแข็งแห่งกิจกรรม Winter Event ประจำปี สองพันยี่สิบห้า นั่นเองนะครับเป็น Creature ตัวใหม่ตัวที่ สอง ของฤดูหนาวในเกม Creature of Sonaria นะครับก็ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจกันเลยทีเดียวสำหรับในคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆหากชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับเพื่อนๆแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ความคิดเห็นเข้ามาด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ